คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปช้อปปิ้งที่เมียงดง แล้วก็พาไปกินไก่วุ้นเส้นร้านอร่อยร้านเด็ดร้านประจำของที่บ้านนะคะ โอ้น่ากินมากหญิง ตายายก็คือตักให้กันแบบเยอะ นี่ มันฉ่ำแล้วเขาใช้สะโพก คือซื้อจนข้อมือหัก จริงๆต้องซื้อกระเป๋าละมั้งเนี่ย ถ้าเยอะขนาดเนี้ย มาร์กหน้าไปอีกปีหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาหลีค่ะ ซึ่งแท็บอะมาทริปนี้นะคะทุกคนแท็บมาทำหน้านะคะช้อปปิ้งช็อปใจอะไรอย่างเงี้ยมาพักผ่อนประมาณ 10 วันนะคะ ใครที่อยากดูนะคะ คลิปทำหน้าทำอะไรไปบ้างตอนนี้ก็คือหน้ายังบวมๆอยู่ใช่ไหม ก็ไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าแท็บน่าจะลงไปแล้วเนาะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปช้อปปิ้งที่เมียงดง แล้วก็พาไปกินไก่วุ้นเส้นร้านอร่อยร้านเด็ดร้านประจำของที่บ้านนะคะ ซึ่งแท็บยังไม่เคยรีวิวให้ทุกคนดูมั้งไก่วุ้นเส้นร้านนี้คืออร่อยเลิศมากๆนะคะ ที่หนึ่งในเมียงดงใครมาก็ต้องมากินนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปที่เมียงดงกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เมื่อก่อนเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ โรงแรมตรงนี้เลย โรงแรมปรินซ์นะคะ ทุกรอบมาทุก 2-3 เดือนมาทำงานก็จะนอนตรงนี้นะคะ แต่นี่ยังไม่ใช่ตรงกลางนะ เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารก่อนนะคะคุณตาคุณยายเขาเดินกันตรงนู้น ส่วนเราเดินแบบหลังๆ คุณตาคุณยายเดินกัน2คน พ่อเป็นคนชอบแบกเป้ทุกคนรู้ปะซึ่งในเป้ก็ไม่มีอะไร บอกแบกทำไมบอกว่าเผื่อจะใส่ของ เวลามาต่างประเทศชอบแบกเป้ หน้าฉันเริ่มดีขึ้น แต่ว่าจะลดอีกนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์อย่างเงี้ย มันจะแบบ perfect แต่เครื่องสำอางก็ช่วยได้เยอะ นะกินเดี๋ยวเรามาซื้อขนม โอ้น่ารักจังเลย เดี๋ยวมาทำดีกว่า เห็นอันนู้นอันนี้ก็อยากซื้อไปหมด แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อนะคะ สักครู่ เดี๋ยวเราจะต้องมา Mark Story นะคะ เพื่อซื้อมาร์กนะคะ คือมันเป็นที่ที่ดีที่สุดและถูกที่สุดอย่างที่บอกนะคะ ก็คือต้องมาซื้อที่นี่ Mark Story เดี๋ยวจะต้องมาซื้อแบบจัดเต็ม ไม่รู้ว่าร้านแม่เขายังอยู่หรือเปล่านะ แม่ไม่ใช่ร้านแม่ปิดไปแล้วนะ นี่จ้าร้านนี้ค่ะ ร้านโปรดแม่นะฮะ เมนูเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่เยอะมีจิมดักแบบ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ จะมีแบบจิมดักปกติ ซึ่งเป็นจิมดักไก่ใช่ไหม แล้วก็มีจิมดักที่เป็นแบบซีฟู้ด แล้วก็เป็นจิมดักที่แบบไก่ไม่มีกระดูกเลย เอากระดูกออกหมดแล้วนะคะ แค่นี้ง่ายมากไซส์ก็คือมีแบบ 39,000 ถึงแบบ 52,000 วอนนะคะ แค่นี้เลยเมนู แต่มันอร่อยมากหญิง มานะคะ เริ่มแรกคือฉันหิวมาก ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันไม่ได้กินอะไรเลย ฉันกินน้อยมากอยู่เกาหลี จริงๆอะทริปนี้มา 10 วันทุกคน ตั้งใจแบบมาทำสวยโดยเฉพาะนะคะ ก็เลยในทริปนี้จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินหรือคลิปเที่ยวเยอะนะคะ เพราะว่าพักฟื้นก็ 3-4 วันเรียบร้อยแล้ว ก็คือพักฟื้นยาวมาก เป็นการนอนที่แบบ 11 ชั่วโมงทุกวันอะไรเงี้ย เพราะว่าหน้ามันจะบวมอะไรเงี้ยเนาะ มาดูอัปเดตกันว่าตอนนี้เครื่องสำอางที่ต้องซื้อกับพวกมาร์คที่ต้องใช้อะไรเงี้ยมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เพื่อนส่ง list มาเพียบเลยว่าต้องซื้ออันนี้นี่นี่หญิง คือฉันเป็นคนมาร์กหน้าทุกวันอยู่แล้ว เกือบทุกวันอยู่แล้วนะ หลังๆอะรู้สึกว่าผิวมันแบบดีขึ้นก็เลยมาร์กเกือบทุกวันนะฮะ แต่มาร์กอันละ100กว่าบาท 200 กว่าบาทใช้ไม่ลงจริง เพราะว่าฉันมาร์กหน้าทุกวัน มาร์กเดี๋ยวนี้แพงมาก มาร์กหน้าน่ะ บางอันแบบ 200-300 อ่ะ 200ไก่วุ้นเส้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเมนูโปรดของคุณแม่คุณพ่อแทบประจำนะคะ ชอบกินมาก แต่คุณแม่ไปเสริมสวยมาก็เลยจะไม่ถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ถ่ายได้แต่คุณพ่อ แม่คุณพ่อ โอ้ น่ากินมากหญิง ต้องตัดนิดหน่อย ตายายก็คือตักให้กันแบบเยอะ นี่ อร่อยมากคิดถึงรสชาตินี้มานาน สมัยก่อนมาทำงานบ่อยใช่ไหมกับแม่ ก็กินกินอยู่นั่นน่ะไก่วุ้นเส้น แล้วมันเวลาหนาวๆมันกินมันอร่อยทุกคน texture เส้นมันจะเป็นแบบเหนียวๆหนืดๆ อารมณ์เหมือนเส้นผัดไทยที่แบบเส้นผัดไทยที่ผัดแล้วแบบไม่สุกอ่ะ มันจะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่ามันจะไม่แข็ง ไก่คือเขาให้เยอะมากนะ ราคาประมาณ 40,000 กว่าวอน เมื่อกี้จำไม่ได้ละ เห็นในเมนูไหม insert ให้ ซึ่งเมนูเขาอะก็จะมีแค่เผ็ดกับไม่เผ็ด แล้วก็ไก่กับอาหารทะเลนะฮะ ซึ่งในเนี้ยมันจะมีนี่ด้วยทุกคน มันก็คือมันนะฮะเส้นกินมันสักหนึ่งชิ้นไก่ หญิง ฉันชอบมาก ใครที่ชอบเผ็ดก็กินแบบเผ็ด แต่มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดมากนะ มันเผ็ดแบบ นิดเดียว เผ็ดแบบเผ็ดเหมือนแกล้งๆอ่ะหญิงเข้าใจคำว่าเผ็ดแบบแกล้งๆป่ะ เวลากินเราต้องราดน้ำลงไปนิดนึงนะฮะ มันจะได้ฉ่ำวาว งงกว่าคือฉันพูดไปเยอะมากแล้วฉันก็ไม่ได้อัด จริงๆอ่ะแทบเคยทำคลิปทำจิมดักที่บ้านนะคะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนี้นะเพราะรอบที่เราใช้เป็นเส้นบุกนะพ่อเอาเส้นนี้เลยเหรอเส้นมันสำปะหลัง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนมากแต่มันก็พอได้อยู่มันก็อร่อย แล้วก็มีหลายคนถามมาว่าทำไมไม่ทำคลิปกินข้าวที่บ้านเลยจะบอกว่าอยากทำแต่ว่าด้วยความที่แบบคุณพ่อคุณแม่กลัวโควิดด้วยบิ๊กมีลูกเล็กด้วยก็เลยไม่ได้กลับบ้านไปทำคลิปบ่อยๆนะคะเพราะว่าเราก็ออกข้างนอกเยอะไง อร่อยเส้นมันกัดไม่ขาด มันฉ่ำแล้วเขาใช้สะโพก มา แล้วก็จะใส่แบบ มันด้วย แต่แคลอ่ะมันไม่ได้ต่ำๆนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทำมาจากเส้นมันสำปะหลังนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตสูงสำหรับคนเกาหลีอ่ะที่เราต้องกินแบบคาร์โบไฮเดรตอ่ะเยอะเพราะว่าบางทีอ่ะประเทศเขาหนาวและเขาก็เดินค่อนข้างเยอะพวกมันพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บความอบอุ่นได้เยอะเหมือนแบบอาหารมันก็จะร้อนนานอ่ะแล้วมันก็ให้พลังงานค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราก็กินมื้อเดียวไปเลยเนาะรวบ เอาจริงมาเกาหลีเกือบทุกรอบก็ต้องกินอันนี้แต่ถ้ามากับเพื่อนไม่ได้กินเพราะเพื่อนต้องกินหมูปิ้งย่างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ถ้ามากับพ่อแม่ไม่เคยพลาด อร่อยมากซึ่งเขาจะมี2ขนาดนะคะจานเล็กกับจานใหญ่จานเล็กเนี่ยจะกินได้ประมาณ 1-2 คนจานใหญ่เนี่ยกินได้ 3-4 คนทุกคนได้ประมาณ4คนเกือบ5คนเลยด้วยซ้ำสำหรับคนที่กินไม่เยอะนะจริงๆเขากินกับข้าวด้วยแต่ว่าเราอะถ้ากินข้าวก็เพิ่มคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอีกหญิงฉันจะไหวไหมตัวฉันจะแตกก็เลยไม่ต้องกินข้าวแล้วกินแค่นี้แหละแต่ว่าใครมานะคะก็ต้องลองนะคะชื่อร้านไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าอยู่แถวเมียงดงนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จนะฮะเดี๋ยวจะพาไปซื้อแบบพวกมาร์กหน้าเข้าตามร้านมาร์กหน้ามันจะต่างกันนะเวลาช้อปปิ้งที่กังนัมกับช้อปปิ้งที่เมืองดงกังนัมมันจะเป็นเหมือนร้านแบบปลีกที่มันขายค่อนข้างแบบปลีกอะสมมติกล่องมาร์กหน้ากล่องหนึ่งก็จะมีแบบ5แผ่น10แผ่นเต็มที่ไม่เกินนะครับแต่เมียงดงอะเขาจะมีร้านที่แบบซื้อมาร์กหน้าไปแบบ30แผ่น20แผ่นอย่างเงี้ยแล้วขายในราคาที่ค่อนข้างถูกกว่ากังนัมนะคะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปซื้อมาร์กหน้ากันเพราะว่าแทบเป็นคนมาร์กหน้าบ่อยแทบก็ต้องซื้อตุนทุกคนชอบซื้อ นี่นะคะจานนี้อยู่ที่ 47,000 วอนนะคะคูณเข้าไปจ้า นี่น่าจะชื่อร้านปะ นี่นะคะทุกคนกินกัน3คนยังไม่หมดเลยเกือบหมดนะคะแต่ก็ถือว่ากินเยอะมากอิ่มแบบอิ่มมากนะคะสำหรับร้านนะคะนี่ก็คือนำบัตรเนาะ ถ่ายให้นานหน่อยนะแอดมินเพราะว่า ฉันก็แปลไม่ออกจริงใน Google ก็หาไม่เจอนะหญิง ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ของเมียงดงค่ะทุกคน มันจะอยู่ใกล้ๆเมียงดงเชิร์ชนะคะเลยไปนิดนึงตรงข้ามโรงแรม Royal House นะคะร้านอยู่ซอยนี้นะคะโซลาเลียโรงแรมหรืออะไรสักอย่างอยู่ข้างบนนะคะนี่ร้านอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะมี Olive Young ตรงนี้นะคะ ใหญ่ๆนะคะ Olive Young นี้ใหญ่มากจริงเราต้องช้อปปิ้งทีเดียวให้มันจบ เพราะว่าไม่งั้นต้องซื้อของนาน ร้านตรงนี้ก็คือกินมาหมดแล้วนะคะ ร้านข้างหน้าก็รีวิวมาแล้วนะคะ เป็นร้านแบบซีฟู้ดต้มๆนึ่งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือกินมาหมดแล้ว แต่ตอนนี้ร้านเขายังไม่เปิดนะคะ นี่ร้านนี้กินมาแล้ว ร้านหอย เอกลักษณ์ก็คือมีหอยยักษ์ข้างหน้า ต้องเดินรอเพื่อนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะเริ่มช็อปเพราะว่าไม่งั้นนะมันจะถือของไม่ไหวหญิงมันหนักมากนะคะนี่จะหญิงฉันซื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือปกติใช้อันนี้อยู่แล้วใช่ปะเซตนี้ แต่ว่าอันนี้ใช้อันนี้เปลี่ยนทั้งเซตนะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้ เซตนี้ฝากผู้นะคะมันเป็น for men นะคะ ช่วยเรื่อง wrinkle นะคะไป ช้อปปิ้งต่อจ้าไปนี่อยู่ Innisfree นะคะ เครื่องสำอางก็คือไม่หยุด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ ซึ่งเขาเริ่มแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันขายมาร์กเยอะที่สุดนะคะ มีหลายสาขาและถูก เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันถูกขนาดไหน 7,000 กว่าเองอะ ถูกมาก น่ารักด้วย ฉันซื้อมาร์กหน้าแบบเพียบเพียบ ซึ่งถูกมากนะคะ คือซื้อจนข้อมือหัก จริงๆต้องซื้อกระเป๋าละมั้งเนี่ย ถ้าเยอะขนาดเนี้ย มาร์กหน้าไปอีกปีหนึ่งเนี่ยอย่างร้านแบบ All Mask Story มันจะขายเป็น bundle แบบใหญ่ๆเลยทุกคน แบบ 30 อัน 24 อัน 25 อันอะไรเงี้ยใช่ปะเออชอบซื้ออย่างงี้มันจะถูก ของน่ากินเยอะมากนะคะ ให้ดู แต่จะกินยังไงก่อน คือมาร์กหน้าคือโคตรหนัก ในนี้มีร่วม100แผ่น เดี๋ยวจะมาเดินตามซอยเล็กๆนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะ เออเผื่อมันมีอะไรแบบถูกๆอะไรเงี้ย เออ ก็ซื้อเล่นๆ เออลองดูร้านนี้ ไหนดูซิ19,000แม่กินอะไรอ่ะ ไอศครีมเหรอ วินนี่
กินสับปะรดพี่แท็บ ไหนว่ามะม่วง
เล่นมุกเล่นมุก มาแล้วนะคะ เพื่อนนัดตอน2 โมง 2 โมงครึ่ง 5 โมง 17 นาทีมึงนัดกูกี่โมง
ไม่ได้นัดเวลาค่ะ
มึงนัดกี่โมง
ไม่ได้นัดเวลาค่ะ แค่บอกว่าเดี๋ยวว่างแล้วโทรหา
บอกเสร็จ2 โมงแล้วเดี๋ยวเจอกัน
บอกเดี๋ยวว่างแล้วโทรหา
แล้วมันมาแล้วมันบอกว่าเดี๋ยว6 โมงมันต้องไปต่อ แล้วดูกูซื้อของ หนักขนาดนี้ให้กูเดินยังไง
มาค่ะช่วยถือ
ไม่ต้องมาช่วยถือค่ะ ฉันเป็นไทยแล้วฉันฝากกระเป๋ากลับแล้วค่ะ ฝากวินกลับโรงแรมนะคะ ร้านนี้น่ารักมากทุกคนได้ดู มันเป็นเหมือนแบบร้าน DIY ทำแบบเส้นเส้นเชือกเชือกอย่างเงี้ย แต่กูจะทำไปทำอะไรก่อน คิดอยู่เนี่ย เออ มันก็น่ารักดีนะ เออเออทำแบบเล็ก ก็น่ารักนะ แต่กว่าจะทำเสร็จอะหมดเวลาก่อนอีพีมันต้องกลับบ้าน <laughs> 6 โมง
มึงแล้วสรุปวันนี้คือเราจะไปกันกี่โมง
ตอนนี้กำลังเดินหาร้านนั่งนะคะอุ้ยติม ไม่เอา น้ำหนักมันจะเยอะไปนะพี่ จะมีร้านตุ้มหูอย่างงี้นะคะ แต่ไม่ใช่ถูกนะหญิง ก็คือแพงนะ เห็นอย่างเงี้ยแพงนะ เข้าไปอย่าหลวมตัวเด้อ เพราะส่วนใหญ่อะมันไม่ได้เอามาจากจีน มันจะผลิตที่เกาหลีเลย เครื่องประดับพวกนี้นิกเกิลมันจะต่ำกว่าที่จีนนิดนึง เพราะฉะนั้นคุณภาพมันก็สูงกว่าราคา มันก็เลยจะสูงกว่านะคะ โอเค ตามนี้ กินไอติมดีกว่า อุ้ยไอติม ไม่เอา น้ำหนักมันจะเยอะไปนะพี่ เอาเบาๆเนาะ กินกันเบาๆ
อ่านั่นนั่นนั่น
อุ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยเหลือนี้อ่ะ
เอาปะ
เอานี้
วันนี้ฮะ
น่ารักมากหญิง
เอออันนี้น่ารักมากอ่ะ
อืม
นี่ดอกน่ารักดิ
อร่อยมากพี่
ไหนสิ เฮ้ย
ดีนะ
อืม อันนี้ดีอันนี้ดี
ขนมข้าวโพดพอง อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบข้าวเกรียบว่าวเมืองไทย โอเคหญิง ตอนนี้นะคะ ก็คือกินขนมเสร็จแล้วอิ่มมาก เดี๋ยวกลับโรงแรมก่อนนะคะ เดินเล่นอีกนิดนึงแล้วกลับโรงแรม เจอกันจ้ะ โอเค ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือกระเป๋าเสื้อผ้าฉันใช่ไหม แล้วฉันดันไปจับเป็ดตัวนี้มาได้ แล้วฉันจะเอากลับยังไงอะเอากลับดีไหมหรือยังไง นู่นค่ะ เครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ มีซื้อที่ดิวตี้ฟงดิวตี้ฟรีเพิ่มมาอีก วันนี้ที่ได้นะคะ ชอบมาก cushion จงเซมุนนะคะ อันนี้คือเพิ่งแบบลองใช้แล้วดีมาก ก็เลยซื้อไปฝากแม่คุณโอ๊กหนึ่งอัน แล้วนี่แทบก็ซื้อนี้มา เป็นเหมือน base ของจงเซมุน อันนี้ก็ดีมาก คนนี้ก็ซื้อมา แล้วตัวนี้ก็คือใช้อยู่แล้วนะคะ อันนี้มันจะเป็น Glow Base นะคะของจงเซมุนมี SPF 30 ด้วย ตัวนี้ก็คือดี Contact Lens แบบ one day นะคะ เป็นแบบสีเนาะแทบไม่ได้มีสายตาสั้นนะเพราะทำเลสิกมาแล้ว แต่ก็ซื้อไว้แบบงั้นๆเผื่อถ่ายงานนะคะนี่ก็คือ contact lens ต่างๆนะคะ ซึ่งตกอันนึงอะประมาณ100กว่าบาท มาดูที่เราซื้อเมื่อวานหญิง ฉันภูมิใจนำเสนอมากอ่ะมาเริ่มรีวิวนะคะ ก็คือไฟตกหน้าแบบฉ่ำๆนะคะ แทบอะซื้อมา 5 อันทุกคน เขาบอกว่าดีมากนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบคอลลาเจนอะไรพวกนี้เป็นมาร์คคอลลาเจนกับเรตินอลช่วยเรื่องลดริ้วรอย ตัวนี้ก็คือต้องมาต้องซื้อเห็นรีวิวในเน็ตเยอะมาก ฉันก็เลยซื้อฉ่ำมาก ตกกล่องละประมาณ 16,000 วอนได้อยู่ประมาณ 16,000 วอนนะอันเนี้ยแพง แต่ว่าก็ใช้อ่ะก็ใช้ก็ก็เลยซื้อนะแล้วนี่ฉันชอบมากอันนี้ Biodance นะคะ อยู่ที่ 24 อัน ตกอยู่ที่ 13,400 วอนนะคะ อันนี้ 24 อัน Biodance สูตรนี้ดีมาก อันนี้จะช่วยเรื่อง firming ลดรูขุมขน แล้วก็ความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะเพิ่มให้ด้วยนะคะ มันจะมี 3 4 4 มั้ง อันนี้ก็คือฉันใช้ฉ่ำมากเหมือนกันนะคะดรจานนะคะ Vital Hydra Solution ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นได้ดีมาก Innisfree ซึ่ง Innisfree แทบชอบมากเลยเป็นแบบสกินแคร์ที่คิดว่าถูกจริตกับผิวแทบแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ แทบเป็นคนไม่ค่อยมีสิว เพราะฉะนั้นแทบจะทาครีมพวกแบบหนักๆอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะ แทบอะมีตุนอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ซื้อมาทำไมนะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เขาออกมาใหม่ เป็น Perfect Nine Intensive Cream นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง anti aging เลย โดยตรงเรื่อง wrinkle อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้แทบซื้อมา Retinol Cica Repair นะคะ Retinol เนี่ยจะช่วยเรื่องริ้วรอยเหมือนกัน แล้วก็ช่วยเรื่องกระชับหน้าแทบซื้อมาเพราะว่าแทบใช้ Retinol ของ Number 7 กับ Q อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะลอง Innisfree หน่อย เห็นมันขวดมันสีน่ารักมากหญิง เอ้า มัน อ๋อ มันมีสติกเกอร์ให้มาปะ เอ้า หญิง มันโชว์อยู่ข้างหน้า ว่าแบบขวดมันน่ารัก มีแบบเหมือนตัวการ์ตูน แต่ออกมาเป็นขวดอย่างนี้ เออ ไม่เป็นไร แต่เราก็ซื้อมาใช้เพราะว่าเผื่อว่าแบบ retinol ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าเป็นคนชอบใช้ครีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแทบก็จะเห็นความแตกต่างได้ง่ายนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ For Men นะคะ ก็ซื้อไปฝากใครนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เหมือน Moisturizer จะเป็น Collagen Green Tea Ceramide นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบ firming แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรง ส่วนตัวนี้จะเป็น anti aging โดยตรงจะเป็น all in one นะคะ จะเป็นเหมือนเซรั่ม all in one จะช่วยเรื่องทำให้หน้าแบบกระชับเต่งตึงนะคะ ตัวนี้ก็คือดีนี่ Innisfree 2ตัวนี้ของผู้ชายแนะนำนะคะ hand cream อะไรเงี้ยเอาไปไว้ในรถอะไรเงี้ย ตัวนี้เห็นรีวิวเยอะมากก็เลยซื้อมานะคะ ตัวนี้ก็คือ Witzy Dark Spot Care Serum Set นะคะ มันจะช่วยเรื่องจุดด่างดำบนหน้า กระมีรอยดำหรือรอยแดงจากสิวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะช่วยผลัดผิวดีมาก Google นะคะนี่ แคปนะ เอาไปใช้ได้นะจ๊ะหญิง เราซื้อตุนหญิง ตัวนี้ดีมากนะคะ มันจะเป็น Essential Mu Micro Pro Fitting Mist Dual Set นะคะ ตัวนี้มันจะให้มา 2 อันทุกคน มันจะไม่เหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างมันนะ ตัวนี้เพราะว่าใช้แล้วมันน่าจะ glow เหมือนสาวเกาหลีอะหญิง ใครที่ใช้รองพื้นที่มันเป็นแบบ glow อยู่แล้ว หรือใช้ base ที่ glow อยู่แล้วจะใช้ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะนะคะ เพราะตัวนี้ช่างแต่งหน้าเป็นคนแบบแนะนำมาแล้วก็เลยซื้อตามหญิง แล้วก็ติดตั้งแต่นั้นเลยจ้ะนี่ แคปนะคะแคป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 อ่ะไอตัวนี้ก็เป็น setting spray เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Urban Decay จริงๆ มันก็มีหลายที่นะคะ หลายประเทศที่ไทยก็มีแต่ว่าเห็นมันถูก มันเป็นแพ็คที่แบบมีขวดไซส์เต็ม 1 แถมแบบขวดไซส์ Travel อีก 2 อันนะคะ ซึ่งอันนี้แทบจะซื้อเป็นสูตรมีวิตามินซีด้วย เป็น setting spray ตัวนี้คือ all night มากๆ สมมติไปเที่ยวผับอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาหน้าก็ยังอยู่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือดังมากทุกคน ไม่รู้ว่าดังจากไหน เขาบอกว่าใช้แล้วแบบไปเลเซอร์ผิวทุกวันเวลาลองอะถ้าลองที่มือทุกคนทาที่มือแล้วมันจะเหมือนมีเข็มแบบยิบ มันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวทำให้หน้ากระชับนะคะ ตัวนี้มันจะมีแบบ 100 ช็อต 300 ช็อต 700 ช็อต ซึ่ง 100 ช็อตเนี่ยใช้ได้ทุกวัน 300 ช็อตก็คือใช้เหมือนแบบ 3 วันครั้ง 700 ช็อตคือใช้อาทิตย์ละครั้ง แต่แทบลองแล้วอะขนาด 100 ช็อตอะทาที่แขนอะฉันยังรู้สึกว่าฉันแสบเลย ถ้าฉันทา 300 ช็อตฉันคงไม่รอด ฉันก็เลยซื้อมา ไม่แพงเดี๋ยวดูราคาให้แป๊บหนึ่งนะอันนี้อยู่ประมาณ 25,000 ถึง 28,000 วอนนะคะ ตัวนี้ก็คือในเน็ตเขาแนะนำมากก็เลยลองมานะคะ อันนี้เป็นของ VT Cosmetic นะ ตัวต่อไป ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบขายดีมาก ๆ ของ Two for School นะคะ มันก็คือตัวที่ shading หน้านะคะ หรือตัว contour หน้านั่นเอง แกะออกมาเป็นนี้ แกะให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เลยพรุ่งนี้ สีมันก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวให้น้องแอดมินปรับไฟให้นิดนึงนะ เออ ตัวนี้มันดีมันก็มีหลายเฉด แต่ว่าจริงๆอ่ะ เวลาคนเราปัด มันก็ปัดแบบปึ๊บอย่างนี้มันปัดอย่างนี้เลย แล้วก็ contour หน้าเนาะ เออ ตัวนี้ดีแล้วถูก อันนี้ก็จะเป็น Dear Dahlia palette เล็กๆนะคะ ก็ซื้อไว้แบบใช้เล่นๆ หรือไม่ถ้าไม่ใช้ก็ให้วันเกิดเพื่อน จริงๆอ่ะแทบชอบซื้อของตุนเอาไว้ให้วันเกิดเพื่อน เพราะว่าบางทีอ่ะลืมซื้อของขวัญอะไรเงี้ย ก็หยิบมาได้เลยอย่างเงี้ย Dear Dahlia ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ก็คือดัง อ่ะโอเค เดี๋ยวขอแพ็คกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูนะว่าเราแพ็คกระเป๋าเป็นไงบ้าง ตัวนี้นะคะรับซื้อไว้เผื่อเพื่อนมาบ้านนะคะ ก็จะเป็นของ Etude นะคะ จะมี hyaluronic acid นะคะ กับตัวนี้จะเป็นแบบไข่มุกนะคะ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส อันนี้จะเป็นช่วยเรื่อง moisture นะ เพราะว่าเพื่อนมาบ้านชอบมามาร์กหน้าบ้านฉัน ฉันก็เลยต้องซื้อเอาไว้นะคะ อีกอันนึงที่ฉันซื้อมานะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็น Innisfree ตัวนี้นะคะ ก็คือ Energy Mask นะคะ มันก็จะช่วยแบบปลุกผิวจากแบบผิวที่อ่อนล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อมานะ อันนี้สามอันนี้ไม่ได้แพง ตกอันละประมาณเกือบหมื่นวอนเองอะก็คือถูกอะหญิง unpack มางงตัวเองมาก มือลั่นเหลืออะไรหน้าก็มีอยู่หน้าเดียว ซื้อไว้ใช้2 ปีเลยมั้ง กลัวเขาเลิกผลิตเหรอ